อันนี้ดารานี่ดารา
ต้องกดเลยปะ
ความพร้อมวันนี้ใช่ไหมครับวันนี้ก็
เขาพูดแล้ว แต่ว่าหนูต้องจับไว้แบบนี้
ใจก็คือเต็มร้อยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คืองานแรกของซีรีส์ในการแถลงข่าวหรือว่าในการที่จะเอาแบบว่าทุกคนที่ support เราเนาะแฟนคลับหรือพี่สื่อมวลชนมาก็อาจจะยังแบบมีอะไรที่ยังไม่พร้อมนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าถามว่าใจก็คือเกินร้อยฮะ
ตื่นเต้นทุกคนนะเชื่อว่าตื่นเต้นทุกคน เพราะว่าแบบเป็นงานใหญ่งานแรกของพวกเราเลย แบบว่ารวมตัวแล้วก็ทางการแบบนี้แล้วก็สื่อเยอะ แล้วก็แฟนคลับเยอะขนาดนี้ตื่นเต้นมาก
ครับใช่ก็การโชว์เมื่อกี้ที่เราโชว์ไปนะครับผมก็เราก็ท่องกันเลยอยู่ข้างหลังเวทีเราก็แบบว่าสู้ๆนะทุกคนเราทำให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็เราก็ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นหมดเลยแล้วก็ทิ้งความตื่นเต้นไว้ เพื่อที่จะได้โชว์ออกมาได้ด้วยความมั่นใจมันจะได้ออกมาให้ดีที่สุด
แต่ทิ้งไปก็ไม่หมดนะ
เต็ม
ยังเหลืออยู่
เยอะเลย
ขึ้นมานี่คือเต็มเลย
ใช่ครับ
กับระยะเวลาการถ่ายทำบ้างดีกว่าค่ะพี่อ๊อฟเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ถือว่าเตรียมตัวนานนะฮะปีหนึ่งเพราะว่าจริง ๆ แล้วเราควรจะถ่ายเสร็จตั้งนานแล้วแต่พอมีสถานการณ์เนาะโควิด ก็ทำให้การถ่ายทำมันล่าช้ามากๆเลยนะฮะก็ถือว่าได้ใช้เวลาไปแบบศึกษาบทมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็การถ่ายทำตอนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะฮะแต่ว่าอาจจะมีแบบคิวแหกๆมาบ้างเพราะตอนแรกตั้งไว้แค่ประมาณ 24 คิว ตอนนี้ไป 30 กว่าแล้วเพราะว่าด้วยความที่อยากทำแต่ละฉากออกมาให้มันแบบดีที่สุดละเอียดที่สุด ดังนั้นการถ่ายในแต่ละฉากก็คือนานมากๆครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 1 คิวนะฮะก็จะปิดกล้องแล้วครับ แต่อาจจะฉาย EP 1ก่อนปิดกล้อง ครับ
เป็นไงกระแสตอบรับกับ teaser ที่ออกมาอย่างภาพเองอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากเลยแฟนๆก็ชมเป็นไงคะหายเหนื่อยไหมคะพี่อ๊อฟ
โอ้รู้สึกดีใจมากนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าอยากให้คนเห็นถึงงาน production ที่เราเป็นถือว่าอายังเป็นเขาเรียกว่านะไม่กล้าบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ไฟแรง <laughs> เพราะว่าอายุ30 กว่าแล้ว แต่ก็คือถือว่าเป็นหน้าใหม่ในการทำซีรีส์ก็อยากจะทำออกมาให้ทุกคนแบบชื่นชมในส่วนของ production เพราะเราเป็นคนที่เสพงานศิลปะ แล้วก็เสพพวกงาน production มากๆ ก็อยากทำให้ซีรีส์เราอ่ะมีงาน production ที่ดูเป็นสากล แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรับรู้ได้ถึงความตั้งใจในตรงนี้ ก็ดีใจที่กระแสตอบรับออกมาแบบดีมากๆ ก็ชื่นใจครับ
อย่างน้องๆแต่ละคู่เป็นไงบ้างคะอย่างหายตื่นเต้นแล้วยังอ่านน้องใหม่หายตื่นเต้นแล้วยังคะ
อ๋อ ยังตื่นเต้นอยู่ครับ
จบเรื่องแล้วนะครับ
อ๋อมาถึงตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ครับแต่ตอนถ่ายตอนแรกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ถ่ายแล้วก็เราก็มันต้องเรื่องบทเรื่องการแสดงต่างๆ ซึ่งการแสดงผมไม่ค่อยแข็ง แล้วก็มันเลยต้องทำการบ้านเยอะ ซึ่งจะทำให้เรา
ไม่ค่อยแข็งถือว่ายังไม่ค่อยเก่ง
ไม่ใช่ไม่ค่อยเก่ง ใช่แต่ว่าเรารู้ตัวว่าเราไม่ค่อยเก่งตรงไหน เราเลยต้องใช้ ต้องฝึกตรงนั้นมากๆ แล้วเราก็โฟกัสกับตรงนั้น ซึ่งมันก็มีความตื่นเต้นในช่วงแรกๆ พอช่วงหลังๆไปมันก็เริ่มเข้าที่ character ต่างๆ ก็เริ่มเข้าที่เข้าที่เข้าที่ เพราะว่าถ่าย1 วัน 2 วันวันที่3วันที่4วันที่5ก็เริ่มจูนติด
ครับ
การันตีได้ไหมคะความฟินกับคู่เราสู้คู่พี่ๆได้ไหมคะ
เป็นอีกมุมหนึ่งของพี่ๆจะรุนแรง เอาพี่จะ
เออ
แต่ของคุณเราจะเป็นวัยกิ๊กกิ๊กกักกักกัน
วัยรุ่นใส
วัยรุ่นอยู่
อ่ะฝากสำหรับคู่เราก่อนเลยค่ะ ฝากถึงแฟนๆหน่อยสำหรับคู่เรา
ก็ ฝากคู่ยิมติวเตอร์สินเสมอกับเหนือด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราคู่นี้ด้วยนะครับ
ติวเตอร์ว่าไงก็ฝากคู่เรานะครับ ก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ทั้งคู่ ก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
โอเคอ่ะคราวนี้มาคู่แม็กกับนัทบ้างดีกว่าค่ะ
อ๋อเดี๋ยวว่าต้องมา
อันนี้ไม่ต้องถามเนาะน่าจะไม่ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ
ครับโอ้ตื่นเต้นก็ยังอยู่ครับผมแต่ว่าเราก็จะสามารถรับมือกับความตื่นเต้นได้มากขึ้นนะครับ กว่าตอนแรกๆเนี่ย
ก็ยังตื่นเต้นกับทุกเรื่องที่แบบได้แสดงร่วมกันอยู่ครับ
ใช่ครับ แต่ว่าความตื่นเต้นมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมในการถ่ายทำทุกอย่างพอผ่านไป เราก็จูนกับมันได้เร็วขึ้นแล้วเราก็ทำออกมาได้แบบพอใจในระดับ
แล้วด้วย
สูงเลยแหละ
แล้วด้วยความที่แบบนายกับพี่แม็กซ์แบบสนิทกันมากขึ้นแล้วเวลาที่แบบเราจะคุยหรือแบบเราจะหาตรงกลางระหว่างการทำงานครับ มันง่ายขึ้นมากๆเลยอย่างนี้
ครับ
ใช่
เราจะ
เรียกว่ามองตาก็รู้ใจแล้ว
เราจะเห็นฉากฟินกันมากน้อยแค่ไหนสำหรับคู่เรา
ฉากอะไรนะครับ
ฉากฟิน
ฉากฟินเหรอครับ
ครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะมากที่สุดตั้งแต่เคยเล่นซีรีส์ร่วมกันมาแล้ว
ครับผมก็จะมีตั้งแต่ฟินจิกเล็บ ฟินจิกนิ้ว ฟินจิกหมอน มีให้เลือกหลายระดับเลยครับ
จิกหัวได้ไหม
จิกหัวเหรอ
เป็นผมจะจิกหมอนเลยจะไม่จิกเล็บกลัวเจ็บ
ครับผม
ครับ
ฝากคู่เรานิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากเฮียอี้กับคนเดียวด้วยนะครับผมฝากแม็กกนัทด้วยนะฮะก็พวกเราก็สุดๆนะฮะเต็มที่
สุดแล้วก็เต็มที่กับทุกๆซีนครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับคราวนี้มาคู่พี่ซีกับนุนิวบ้างค่ะ
ครับผม
ไงคะนุนิวหายตื่นเต้นกับการอยู่ใกล้ชิดกับพี่ซีหรือยังเอ่ย
ไม่ถูกคำถาม
ก็ ตอบไม่ถูกเลยครับตื่นมาความตื่นเต้นก็น้อยลงครับน้อยลงจากแรกๆที่อยู่ด้วยกัน เพราะว่าตอนแรกๆคือเรายังไม่ได้รู้จักกันเท่าไหร่แต่ตอนนี้เรารู้จักกันมาเรื่อยๆรู้จักกันมากขึ้นความตื่นเต้นนั้นก็น้อยลงครับ แต่ว่าความรู้สึกดีอะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเพิ่มอยู่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกครั้งที่เราได้มาคุยกันทุกครั้งที่เราได้ทำงานด้วยกันประมาณนี้ครับ
พี่ซีคะเป็นไงบ้างคะ
ครับ ตื่นเต้นอยู่ไหมใช่ไหม ก็ จริงๆเราก็มีความตื่นเต้นฮะตื่นเต้นที่แบบว่าเจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งแบบเช่นการแสดงหรือว่าสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเรียนรู้จากน้องไม่รู้จักน้องเลยมันก็จะมีอะไรใหม่ๆ แต่ส่วนใหญ่ที่ตื่นเต้นมากสุดคือแบบการแสดงของน้องครั้งแรกของน้องอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเราประทับใจเราในตัวน้องแบบหลายซีนมากแล้วล่าสุดก็แบบไม่นานมานี้ก็ประทับใจอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราใช้คำว่า respect ในการ respect <laughs> respect ในการแสดงน้องได้ระดับหนึ่งเลยเราการันตีเลย ซึ่งการแสดงน้องแบบว่าเป็นอะไรที่เราแบบตื่นเต้นมากทั้งที่แบบแต่ละซีนอะเข้าซีนว่านิวจะเล่นไงเป็นคนส่งอารมณ์ยังไงเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ใช้ความรู้สึกนำมาก ๆ ในการแสดงแล้วน้องก็ใช้ความรู้สึกตรงนั้น มากับบทได้ดีมากๆ ตรงนั้นแหละที่เราตื่นเต้นมากที่สุด
มีอีกหนึ่งฉากที่แบบแฟนๆถามมาเนาะฉากที่นุนิวแบบทุบโต๊ะอย่างเงี้ย ถ้าในชีวิตจริงค่ะพี่ซีจะกลัวไหมคะ
ถ้าทุบโต๊ะเหรอ ถ้าทุบกลัวดิ <laughs> กลัวแต่ ไม่มันก็มีความกลัวฮะ แต่ก็รู้ไงเรารู้อยู่แล้วรู้แก่ใจแล้วว่าน้องไม่ได้แบบเป็น feel นั้นไง มันก็จะเป็น feel ที่แบบ โกโก้อะไรนิดนึงอะมันก็มีความน่ารักของเกื้อไอเกื้ออยู่ในตัวเองอะไรเงี้ย
โอเคสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะแฟนๆจะได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยครับ อย่างแรกเลยคิดว่าได้ความสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าเราก็ พยายามทำให้ออกมาดีที่สุด ให้แบบทุกคนไม่ผิดหวังครับ แล้วก็ ผมว่ายังได้อะไรเยอะๆเยอะแยะเลย อย่างเช่นเรามีการสนับสนุนเรื่องสมรสเท่าเทียมอยู่แล้วครับใช่ตรงเนี้ยจะมีแบบ dialogue ในซีรีส์ว่า ด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ว่าเราสนับสนุน
ใช่เพราะว่าชีวิตจริงเขาก็พูดกัน ใช่เราก็สนับสนุนเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ของตัวภาพเองอย่างที่พี่อ๊อฟบอกในความแบบอยากให้รู้ผลงานคนไทยว่าคนไทยก็มีบทที่แปลกใหม่ แล้วก็มีพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่ แล้วก็ภาพที่แปลกใหม่ที่แบบไประดับมาตรฐานสากลได้อะไรเงี้ยก็อยากนำเสนอในจุดๆนั้นว่าเออคนไทยเราก็ทำได้นะ เราอยากให้วงการบันเทิงหรือภาพยนตร์เนี่ยยกระดับขึ้นในส่วนของภาพ production แล้วก็บท มากๆครับและส่วนตัวนักแสดงก็เต็มที่มากๆใช่แล้วก็ทีมงานก็คือแบบ research แบบ research จริงๆอะเราประทับใจในความทีมดีใจมากที่พี่ออฟมีคนที่แบบมีความคิดเดียวกันหัวเดียวกันมาทำงานด้วยแล้วเรารู้สึก enjoy กับ เบื้องหน้ากับเบื้องหลังกล้องด้วย
โอเคแฟนๆสามารถติดตามชมได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
โอเคครับก็ทุกคนนะครับสามารถติดตามชมได้เลยนะครับ ที่ทางช่อง Workpoint นะฮะ23 นะฮะก็คือ <laughs> เหมือนไม่มั่นใจ ก็คือทาง Workpoint ครับ ก็คือเวลา4ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เริ่ม 19 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็ย้อนหลังทาง YouTube เลยทาง Mandee Channel นะครับ search ได้เลย หรือ search คำว่านิ่งเฮียก็หาว่าซื่อก็ได้ครับ ก็คือจะ on air หลังจากจบจาก Workpoint นะครับ ก็คือประมาณ5ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันเสาร์คือย้ำนะครับทุกวันเสาร์ ก็ช่วยให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ